แม่ฮ่องสอน เมืองเล็กๆ ที่รายล้อมด้วยภูเขาน้อยใหญ่ เป็นเมืองที่งดงามด้วยวิถีชีวิตของชาติพันธุ์ที่หลากหลาย วัฒนธรรม ประเพณี แวดล้อมด้วยธรรมชาติ จึงทำให้แต่ละอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ขึ้นชื่ออีกหลายแห่งด้วยกัน เช่น วัดพระธาตุดอยกองมู ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมือง วัดจองคำจองกลาง ตั้งอยู่กลางเมืองแม่ฮ่องสอน มีความงดงามทางศิลปะเป็นอย่างมาก วัดพระธาตุแม่เย็น ตั้งอยู่ที่บ้านแม่เย็น ตำบลแม่ฮี อำเภอปาย วัดต่อแพ มีความเป็นมาเก่าแก่ ศาลาการเปรียญ เป็นอาคารสถาปัตยกรรมพม่า ผสมไทยใหญ่ที่สวยงามที่สุดในอำเภอขุนยวม อำเภอแม่สะเรียงขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองแห่งพระธาตุสี่จอม ประกอบด้วย วัดพระธาตุจอมมอญ วัดพระธาตุจอมแจ้ง วัดพระธาตุจอมทอง และวัดพระธาตุจอมกิติ จุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหล มีจุดชมวิวที่งดงามอีกหนึ่งแห่งของอำเภอปาย กองแลน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีลักษณะภูมิประเทศที่คล้ายกับแกรนด์แคนยอน ถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้า มีร่องรอยประวัติศาสตร์โบราณของมนุษย์ยุคหิน คาดว่าถ้ำนี้น่าจะมีอายุราว 2,000 ปีมาแล้ว บ้านรักไทย ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ชมสายหมอกลอยเหนืออ่างเก็บน้ำในยามเช้า ล่องเรือผ่านสายหมอก ชมวิวหมู่บ้าน สัมผัสอากาศหนาวเย็น ปางอุ๋ง ฉายาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ดินแดนสุดโรแมนติกที่สวยงาม บรรยากาศที่หนาวและเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน ทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอ เมื่อดอกบัวตองบานพร้อมๆ กันในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม จะเหลืองอร่ามปกคลุมทั่วทั้งภูเขา มีความสวยงามมาก กลอเซโล ทะเลหมอกสองแผ่นดิน อยู่ในพื้นที่อำเภอสบเมย ทะเลหมอกที่นี่สวยงามอลังการเป็นอย่างมาก แม่น้ำสาละวิน สายน้ำแห่งชีวิต เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา สิ่งสำคัญผู้คนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงดำรงชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ถือเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดแม่ฮ่องสอน รวมถึงวัฒนธรรม ประเพณีที่งดงามยังคงได้รับการอนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่ เช่น งานประเพณีปอยส่างลอง หรือบวชลูกแก้ว
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่อยู่ตะวันตกสุดของประเทศไทยนะครับ มีภูมิประเทศเป็นป่าเขา ประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์มากมาย มีประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เฉพาะ คนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นมีน้ำใจไมตรีนะครับ รักในพระพุทธศาสนานะครับ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิต รู้จักพอเพียงนะครับ และยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยี่ยมเยียน ก็เชิญมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และขอให้มาเที่ยวอย่างมีความสุขครับ
พบกันในงานสีสันท่องเที่ยวธรรมชาติและวัฒนธรรม แสงสุดท้ายแม่ฮ่องสอน